กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับภาครัฐเอกชนจัดงานยิ่งใหญ่นะครับ งานใต้ร่มพระบารมี 243 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ครับเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีของไทยเมื่อ 21 เมษายน 2325 และพระมหากษัตริย์ไทยในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ และเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ 243 ปีครับพิธีเปิดงานจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้นะครับที่อุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับไฮไลท์การแสดงชุดพิเศษ BKK 2025 โดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับครูโจ้ครับสุธีศักดิ์ภักดีเทวา ศิลปินแห่งชาติปี 2566 มีการแสดงจากแขกรับเชิญพิเศษอย่างเก่งทัชยะ ฟีโนเดรนาต้าอูพิทยา และการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนวายุบุตรวุฒิไกรครับปีนี้จัดกิจกรรมใน 3 พื้นที่นะครับคืออุทยาน100 ปีจุฬามีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารครับก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับเช่นนิทรรศการ Immersive Art แสงแห่งพระบารมี ตลาดอาหารไทย อาหารถิ่น ตลาดนัดศิลปิน การจัดฉายหนังกลางแปลง การแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุย การประกวดร้องเพลง และการแสดงลิเกรวมดาว งานเริ่มแล้วและจะมีไปถึง 27 เมษายนนี้นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสายด่วนวัฒนธรรม 1765 และที่ Facebook ของกระทรวงวัฒนธรรมได้เลยนะครับ
ค่ะ งานดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ